เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพอย่างยิ่ง ดิฉัน นางอิ่มทองปัญญา เกิดเมื่อวันที่ 28 สิงหาคม พุทธศักราช 2508 รับราชการเมื่อวันที่ 5 กันยายน พุทธศักราช 2537 ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนคำม่วง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษากาฬสินธุ์ ปฏิบัติการสอน รายวิชาสังคมศึกษา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 เป็นหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา หัวหน้ากลุ่มบริหารงบประมาณ หัวหน้าแผนงานโรงเรียน และหัวหน้างานโรงเรียนกับชุมชน เนื่องจากไม่ได้เรียนจบเอกสังคมศึกษามาโดยตรง จึงต้องใช้ความวิริยะอุตสาหะในการพัฒนาตนเองอยู่ตลอดเวลา โดยการอบรม ประชุม สัมมนา ตลอดจนศึกษาหาความรู้จากสื่อต่างๆ รายวิชาสังคมศึกษามีเนื้อหาสาระมาก จึงทำให้นักเรียนเกิดความเบื่อหน่าย ไม่ชอบเรียน ส่งผลให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนต่ำ ดังนั้นจึงได้สร้างนวัตกรรมขึ้นมาเพื่อพัฒนานักเรียน โดยใช้รูปแบบ KRUIM MODEL ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์และพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักเรียน K. Knowledge การสร้างองค์ความรู้สิ่งที่ต้องการให้นักเรียนบรรลุ R. Research การศึกษาค้นคว้า นักเรียนจะต้องศึกษาค้นคว้าแหล่งข้อมูลต่างๆ เพื่อนำความรู้นั้นไปใช้ในการแก้ไขปัญหาหรือประเด็นที่นักเรียนสนใจ U. Uphold การส่งเสริมสนับสนุน เปิดโอกาสให้นักเรียนได้เรียนรู้ในสิ่งที่สนใจ ตลอดจนส่งเสริมศักยภาพของแต่ละบุคคลให้ลงมือกระทำกิจกรรมจนประสบความสำเร็จ I. Integration การนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาบูรณาการกับสิ่งที่อยู่รอบตัวนักเรียน ซึ่งทำให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้เพื่อที่จะนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสมและยั่งยืน M. Meaningful การมีความหมาย การเรียนรู้นั้นต้องมีความสำคัญ มีความหมายกับนักเรียน เพื่อให้นักเรียนนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ทำให้เกิดการพัฒนาองค์ความรู้ที่นำไปสู่การพัฒนาชุมชน พัฒนาประเทศที่ยั่งยืน
ทุกคนมีหูเป็นแขนหรือทำเป็นเซตเดียวกัน หรือบางคนบอก ทำเป็นบรรจุภัณฑ์ที่น่ารักน่ารักหน่อยนะเดี๋ยว ทำผ้า สวยค่ะ สวยค่ะ แล้วนักเรียนคิดว่าจะพัฒนาต่อยอดอะไรได้อีกบ้างไหมลูกนอกจาก
คิดว่าจะเอาไปทำเป็นสร้อยคอ แล้วก็เป็นกำไลแขนที่อยู่ในเซตเดียวกันที่ใส่เป็นชุดเดียวกันได้
โอเคค่ะ
หนูคิดว่าจะเอามาทำยางรัดผมค่ะ
ที่รักผม
หนูคิดว่าจะเอามาทำสายกระเป๋า
สายกระเป๋าวัยรุ่นชอบทำอะไรไหมลูก ขายหรือยังขายหรือยัง ขายยัง
ยังค่ะ
เราจะขายที่ไหนขายยังไงขายเท่าไหร่
จะไปขายที่ตลาดนัดค่ะ
ตลาดนัด มีช่องทางอื่นอีกไหมคะ
มีทางออนไลน์ค่ะ ทางเฟซบุ๊กอินสตาแกรมทักเข้ามาได้เลยนะคะ
โอเคลูกเอาเป็นวัยรุ่นรุ่นใหม่ทุกวันนี้อย่าลืมว่า ไทยแลนด์ 4.0 เราจะต้องนำเสนอผ่านสื่อออนไลน์ ซึ่งอาจจะมีผู้บริโภคที่ชอบสินค้าของเรา เพราะว่ามันเป็นงาน handmade แล้วชิ้นเดียวมันก็จะไม่ซ้ำกันหมด ผมให้เพื่อนค่ะ
จากการนำรูปแบบ KRUIM MODEL มาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ส่งผลให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น และมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามมาตรฐาน อีกทั้งนำลูกศิษย์ออกไปเรียนรู้นอกสถานที่เพื่อหาประสบการณ์ใหม่ๆ โดยเข้าร่วมแข่งขันทักษะทางวิชาการและกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา จากหน่วยงานอื่นๆอย่างต่อเนื่อง เกิดผลงานเป็นที่ยอมรับตั้งแต่ระดับท้องถิ่นจนถึงระดับชาติ อาทิ การประกวดโครงงานคุณธรรม ได้รับรางวัลรองชนะเลิศ อันดับที่ 2 จึงได้พัฒนาต่อยอด เป็นโครงงานอาชีพ ได้รับรางวัลเหรียญทองระดับชาติ ผลงานชิ้นนี้ได้รับคัดเลือกจากสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดกาฬสินธุ์ให้เข้าร่วมโครงการประกวดโอท็อปจูเนียร์
สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มหนูน้อยแพรวา เป็นตัวแทนจากโรงเรียนคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์
วันนี้พวกเราจะพาทุกท่านไปพบกับผลงาน สร้างสรรค์พัฒนา เพิ่มมูลค่าให้ผืนผ้าในชุมชน แพรวา หรือผ้าไหมแพรวา ถือเป็นเอกลักษณ์ของชาวผู้ไทย เป็นการทอที่ละเอียด วิจิตรพิสดาร ด้วยการเก็บลาย การเก็บขิด มีลวดลายโดดเด่น จนได้ชื่อว่า ราชินีแห่งไหม ชาวอำเภอคำม่วงแทบทุกครัวเรือน จะทอผ้าไหมแพรวา เมื่อทอผ้าเสร็จ ชาวบ้านก็จะตัดกกหูกทิ้ง และในการตัดชุดผู้ไทย ก็นำแถบขิดมาตกแต่ง จึงมีเศษผ้าเหลือ ช่างก็จะนำไปเผาทำลาย จึงเป็นอีกสาเหตุหนึ่งของภาวะโลกร้อน กลุ่มของพวกเราเห็นว่าควรนำแถบขิดและกกหูกที่ชาวบ้านตัดทิ้ง มาประดิษฐ์ด้วยฝีมืออันประณีต เช่น เข็มกลัดผ้าพาสวย ตุ้มหูแพรวาก็น่าใช้ และเหมาะสมกับทุกเพศทุกวัย ต้องพวงกุญแจผู้ไทย เป็นของใช้ ของตกแต่ง หรือเป็นของฝากของที่ระลึก ที่สวยงาม เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของชาวผู้ไทยอำเภอคำม่วง สิ่งที่พวกเราได้รับจากการทำโครงการในครั้งนี้คือ 1. เพิ่มมูลค่าให้เศษผ้าในชุมชน 2. รู้จักคิดคำนวณต้นทุนกำไร และ 3. ช่วยสืบสานอนุรักษ์วัฒนธรรม และภูมิปัญญาในท้องถิ่นให้ยั่งยืนค่ะ
จากการส่งเสริมศักยภาพของนักเรียน จึงมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ได้รับรางวัลที่สูงยิ่งขึ้นในระดับชาติ รางวัลวัฒนธรรมวินิต รางวัลนักเรียนพระราชทาน ผู้ทำคุณประโยชน์ต่อกระทรวงวัฒนธรรม ลูกศิษย์ค้นพบตนเอง สามารถนำไปต่อยอดในระดับการศึกษาที่สูงขึ้น
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวทัศยาพร ไทยธนุ นักศึกษาคณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ ซึ่งก็เป็นลูกศิษย์ของคุณครูอิ่มทองนะคะ คุณครูอิ่มทองเนี่ยเป็นคุณครูที่เก่งมาก แล้วก็มีความตั้งใจสอนลูกศิษย์มาเป็นอย่างดีโดยตลอด แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นคือ คุณครูเนี่ยให้โอกาสกับนักเรียนทุกคนได้ฝึกฝนตนเอง ได้ค้นหาตนเองผ่านการทำกิจกรรมต่างๆ เยอะแยะมากมายเลย โดยคุณครูจะเน้นความสนใจของนักเรียนเป็นหลัก ก็เลยทำให้เราเนี่ยได้ลองทำอะไรที่แปลกใหม่ ซึ่งในตอนที่ดิฉันยังเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษา ก็ได้รับโอกาสจากคุณครูนะคะ รางวัลที่ดิฉันภาคภูมิใจมากที่สุดก็คือการอ่านฟังเสียงชิงถ้วยพระราชทาน ซึ่งได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศ ก็ได้คุณครูเป็นคน ฝึกฝนชี้นำแนวทาง ไม่เพียงแต่การฝึกฝนที่ดีเท่านั้น แต่คุณครูยังให้กำลังใจชี้แนะ ทำให้เราเป็นคนที่คิดได้กล้าคิดกล้าตัดสินใจ ไม่ว่าจะเป็นระหว่างการฝึกซ้อม การแข่งขันหรือแม้กระทั่งในห้องเรียน คุณครูจะให้กำลังใจนักเรียนเสมอ มีคำหนึ่งที่คุณครูชอบพูดติดปากคือ ครูเชื่อเธอ ครูเชื่อเธอทำได้ ลูกศิษย์ของครูเก่ง สิ่งนี้แหละค่ะทำให้เรามีความมั่นใจ กล้าในสิ่งที่กล้าทำในสิ่งที่ถูกต้อง หนูขอบคุณคุณครูมากเลยนะคะ ที่ได้อบรมสั่งสอนหนูมาในสมัยนั้นทำให้หนูได้เก็บประสบการณ์ต่างๆ แล้วก็มาเป็นแฟ้มสะสมผลงาน จนสามารถสอบติดคณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่นในรอบของการยื่น portfolio ส่วนหนึ่งที่สำคัญเลยก็เพราะคุณครูอิ่มทองค่ะ ขอบคุณค่ะ
ด้วยความรักและศรัทธาในวิชาชีพครู จึงอุทิศตนมุ่งมั่น ทุ่มเท เสียสละเวลาให้กับลูกศิษย์ตลอดมา ผลงานและรางวัลที่เกิดจากลูกศิษย์กลายเป็นเครื่องสะท้อนผลงานให้คุณครูอิ่มทองปัญญาเป็นที่รู้จักและเป็นแบบอย่างในวงกว้าง จึงได้รับรางวัลต่างๆเรื่อยมาดังนี้ รางวัล100,000ครูดี รางวัลผู้ทำคุณประโยชน์ต่อกระทรวงวัฒนธรรม รางวัลตามรอยเกียรติยศ ครูผู้มีอุดมการณ์และจิตวิญญาณความเป็นครู รางวัลครูดีในดวงใจ ครั้งที่ 14 รางวัลสุดยอดครูดี รางวัลทรงคุณค่าสพฐ โอเบกอวอร์ดส์ รางวัลพระพฤหัสบดี ประเภทบุคคล และเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ คุรุสดุดี ปีพุทธศักราช 2564 ขอบคุณค่ะ